มี เอฟเฟกต์นะครับมีด้วยนะครับเผื่อช้างตกใจอาจจะรีบไปหาท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับขอให้ท่านได้นั่งชิดในหน่อยนะครับชิดข้างในรั้วหน่อยนะครับนะต้องฟังเจ้าหน้าที่นะครับต้องฟังเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะนะครับ
ช้างและจอมราชันในมหายุทธหัตถีแห่งอุษาคเนย์ จากอดีตอันไกลโพ้นสู่ยุคสมัยอันเกริกไกร สืบสานรังสรรค์วันเวลาแห่งความเป็นไทย ด้วยความยิ่งใหญ่ของมหาบารมีแห่งกษัตริยาธิราชเจ้า เคียงคู่กับช้างคู่พระราชหฤทัย ส่องสะท้อนเวลานาที คลี่ม่านแห่งกาลเวลาสู่ความยิ่งใหญ่ ของมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ท่ามกลางวันเวลาแห่งความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา ความอุดมสมบูรณ์แห่งพงไพร ใต้พระบรมโพธิสมภาร เป็นแหล่งกำเนิดของช้าง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างเผือก อันเป็นหนึ่งในมณีสำคัญเจ็ดดวง หรือสัปตรัตนะมหาบารมีแห่งจักรพรรดิ เกียรติศักดิ์การมีช้างเผือกมากของอโยธยาศรีรามเทพนครนี้ ระบือไกลไปยังนานาประเทศ รวมถึงดินแดนหงสาวดี ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบเก้า พระเจ้าวเรงชเวดี้ มีพระราชสารมาขอช้างเผือก ต่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ชนวนสงครามช้างเผือกจึงปะทุขึ้นเป็นที่มาของเรื่องราวสืบเนื่องไปถึงสงครามยุทธหัตถี ณสนามศึกแห่งเกียรติยศปรากฏฟ้า พระมหาอุปราชา ส่งทัพหน้าเข้ารุกโหมโจมตี พร้อมกันนั้นได้ส่งช้างพลายพัทกร นำทัพใหญ่เข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาราชธานี และในรุ่งอรุณของวันแรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรง หรือวันที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวร จึงเสด็จออกด้านศึกด้วยการทรงพระคชาธารเจ้าพระยาชยานุภาพ โดยเสด็จพร้อมด้วยพระอนุชา สมเด็จพระเอกาทศรส ที่ทรงพระคชาธารเจ้าพระยาปราบไตรจักร พี่ช้างเอ๋ย ถึงคราแล้ว ที่สองดวงใจเราจะผูกพันไว้เพียงหนึ่งเดียว หากแม้ศึกครั้งนี้เราพ่ายแพ้ ทวยราชจะทุกข์เข็ญ หากเรามีชัย ไพร่ฟ้าจะมีสุขนิรันดร์
ทำไมทหารไทยน้อยจัง ทหารไทยทำไมน้อย มีไอ้ตาจระเข้ มีไม่ทอง
ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นเสียสละได้แม้พระชนชีพ ทรงตระหนักดีว่า ช้างทรงของพระองค์ตัวเล็กกว่า อีกทั้งทหารกล้าก็มีกำลังไม่มาก หากแต่สมเด็จพระนเรศวรก็ได้ทรงบุกตะลุยเข้าสู่กลางวงล้อมของกองทัพหงสาวดีในที่สุด ฝ่ายข้าศึกเห็นดังนั้นต่างระดมยิงธนูหน้าไม้ปืนไฟมายังพระองค์ แต่ก็หาต้องพระวรกายไม่ มองไปทางใดเห็นแต่ทุมาการตลบมืดหมอกมัวไปสิ้น และ เมื่อฝุ่นจางลงจึงเห็นสมเด็จพระมหาอุปราชาทรงช้างสูงใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ใต้ร่มไม้ด้านหน้า ท่ามกลางวงล้อมอริราชศัตรู สมเด็จพระนเรศวรทรงรู้พระองค์ดีว่า มีเพียงกระทำศึกยุทธหัตถีเยี่ยมจอมทัพเท่านั้น การศึกจึงจะสำเร็จ และหากเพลียงพลั้งก็ขอให้สิ้นพระชนพระองค์เดียว ทหารหาญทั้งปวง จักไม่ต้องสู้รบหลั่งเลือดพลีชีวิตอีกต่อไป
พระพี่พระผู้ผ่านพบอุดดมเฮย ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธ พเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือมี
พระมหาอุปราชา เมื่อถูกร้องท้า จึงมีพระราชปรารถนา ประทะบารมีให้ปรากฏผลแจ้งแห่งแพ้ชนะ
เรา จะกระทำยุทธหัตถี กับพระนเรศวรให้สมเกียรติขัตติยะ
ทันใดนั้นพระยาช้างทั้งสองเชือก ก็นำสองกษัตริย์ออกปะทะ ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี สองโจรสองจูจ้วงบำรุง สองขัตติยะสองขอชูเชิดได้ กระหนึ่งกระลอกดู ไหวว่องนักหนา ขวานขับคชแข่งขัน เข่งเขี้ยวกลางสนาม ด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่า ช้างเจ้าพระยาชายานุภาพเริ่มเบนหัวถอยห่างไม่ยอมต่อสู้กับพลายพัทกรที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้าง ด้วยน้ำอสุชน น้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา ลังลงที่พระคองช้างเจ้าพระยาชัยานุภาพตกต้องลงสู่ดวงตา บัดดล พระยาช้างด้นชูงวงขึ้นประนบสมเด็จพระนเรศวร แล้วเชิดงาเบนหัวสู่ช้างศึกแห่งพระมหาอุปราชาทันที พลัน ฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ก็ปรากฏเกริกฟ้า เมื่อเวลาเที่ยงแสงทรงกลด สมเด็จพระนเรศวรกระชับพระองค์กับพ่อพลายเป็นหนึ่งเดียว เกาะเกี่ยวกันเป็นกระแสสายแห่งความมุ่งมั่น โถมดันพลายพัทกรหันเบนไป จนทำให้พระมหาอุปราชาเสียหลัก สมเด็จพระนเรศวรจึงจ้วงพระแสงของเงาฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดสิ้นพระชนอยู่บนคอช้างกลางศึกยุทธหัตถี สายกระแสแห่งพระบารมีเจิดจรัสประภัสสร รานร้อนศึกพ่ายกระจายหนี ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี แห่งพระผู้ประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เกริกเกียรติมหาวีรกรรมยุทธหัตถีในครานั้น ช้างเจ้าพระยาชายานุภาพช้างศึกคู่บัลลังก์ ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท
แล้วช้างตัวนี้ใคร
แห่งมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา มหาวีรกรรมยุทธหัตถีสถิตอยู่คู่แผ่นดิน เพื่อให้จิตวิญญาณของไทยทั้งสิ้นได้ตระหนักว่า ผืนแผ่นดินไทยนั้น ล้วนเป็นสมรภูมิรบครั้งสำคัญ เป็นดินแดนแห่งความผูกพันของคนกับช้าง และเป็นแดนดินที่สำแดงถึงฤทธาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ของพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อปกปักรักษา คุ้มครองผืนปฐพีแห่งความเป็นไทยนี้ ให้เรืองนิรันดร์ตราบอนันตกาล
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะและนี่คือความยิ่งใหญ่ของช้างสุรินทร์ความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียว ระหว่างคนกับช้าง การแสดงช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the harmonies between human
เจ้าคลองนาสุริยา
and elephant of the Elephant Show twenty twenty-four.
先生们、女士们，这是我们兔年人与大象之间生活和和平的表演。
ยิ่งใหญ่และอลังการครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับช้างและก็นักแสดงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเราจะได้ขออนุญาตนะคะได้เอ่อเรียนเชิญนะคะท่านเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ได้นั่งชมการแสดงนะคะได้มาเก็บภาพแห่งความประทับใจที่ด้านล่างและถือว่าเป็นเกียรตินะคะกับการแสดงชุดนี้เป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงทั้งคนกับช้างนะคะก่อนที่เราจะได้แนะนำนะคะว่าภายใต้การแสดงที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะคะมีฝ่ายใดที่ร่วมงานแสดงบ้างค่ะ
ครับผมในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ให้เกียรติมาบริเวณด้านหน้าเพื่อบันทึกภาพนะครับ
ใช่นะคะท่านชำนาญชื่นตา ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะพร้อมคณะนะคะ ธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะสาวสวยพร้อมรองทั้งสี่มาร่วมด้วยได้เลยนะคะในห้องนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
As now this moment, this is the photo session moment together with the head of the uh, government offices, together with the uh, esteemed guests who will have a photo session. Please.
接下来有请兔年的政府单位来跟大象啊合影，然后有请呃兔年美人和第二到第五名来也来合影，有请。
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งในเวลาอีกไม่ช้านานนะคะท่านจะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาค่ะ
Ladies and gentlemen, Mister Chamnan Chunta, the General Inspector of Interior Will be soon our new governor of Surin Province.
ค่ะพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้าส่วนราชการนะคะพร้อมทั้งธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะได้ยืนอยู่ด้านหน้าขณะนี้นะคะทุกท่านสามารถเก็บภาพแห่งความประทับใจนะคะสำหรับในฉากที่ถือว่าเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่ของการแสดงช้างในวันนี้ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ นอกจากทางด้านของช้างและก็ นักแสดงนะครับ